มาลุ้นกันครับ อุ้ยมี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  อุ้ย อุ้ยลูกนี้โดนครับโอ้ เนี่ย ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาไม่มีแต่โดนของดีแบบนี้ก็คุ้มกันแล้วทุกคนดูนะอืม ไม่น่ากินสดๆไปเลยครับผม ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ช่างเดชพามากู้ลอบกับไตสายนะ ลอบใหญ่ของเราที่ดักอยู่ในคลองน้ำเค็มครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองลูกเนื่องจาก แตกมั่งหักมั่งพังมั่งแล้วก็โดนขโมยไปมั่งใช่ไหมไต <laughs> มาลุ้นกันครับสองลูก ได้เรื่องหรือเปล่าพอได้กับข้าวบ้างไหมครับผมวันนี้ ว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็ออกมาหากินครับ ลอบดักไว้แล้วก็เที่ยวมาหากู้หากินได้เรื่อยๆครับผม <laughs> วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะทุกคน <laughs> กลับจากผาเพียงกันมาครับเนี่ย แมงดาเหรอ เอาของดี แมงดามันซุกปกอยู่ในใบไม้ครับไต่ว่า เป็นแมงดาถ้วยหรือแมงดาจาน อ๋อแมงดาถ้วยเหรอ
กินไข่ได้
เออแมงดาถ้วยนี่สมัยนี้ยุคนี้เขากินกันแล้วนะครับทุกคน กินได้ครับถ้าทำเป็นๆมันก็จะไม่อันตราย ต้องทำให้ถูกครับ อุ้ย มาเป็นฝูงเลยครับทุกคน แม่ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรครับมันปกอยู่ในพวกใบไม้ที่มันไหลเข้ามาในรอบอะที่ไหนได้โอ้โห เรียกว่าเป็นฝูงครับแมงดาทะเล
มีการมีการเช็คด้วย
แม่ แมงดาถ้วยครับ ที่เขากินกันตามร้านอาหารจะเป็นแมงดาจานนะทุกคนอันนั้นมันจะ ไม่อันตรายเท่าไหร่ครับไอตัวนี้เนี่ยตัวอันตรายเลยถ้าทำไม่ดีนี่ เมาครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาไม่มีแต่โดนของดีแบบนี้ก็คุ้มกันแล้วทุกคน <laughs> รอบเดียวนะโอ้ยตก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  เอา เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถังก่อนโอ้โห รอบดักปลาแต่โดนแมงดาซะภาษาบ้านเราเขาเรียกสงัดเนี่ยแต่นะดูเว้ย แมงดาถ้วยล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวต้องไปเลือกไปคัดเอาเอาตัวเมียที่มีไข่ไข่อะทุกคน แหมใครว่าลูกนี้ไม่ได้อะไรกลายเป็นของหมานเฉยเลยครับนี่ ฟุกเลยนี่แบบนี้ ต่อไปมาต่อกันที่ลูกที่สองลูกสุดท้ายนะครับ ตอนนี้วิกฤตแล้วครับแบตจะหมดพอดีเราไปทำคลิปผ่าเพียงกันมาครับก็เลย มาทำคลิปต่อยกรอบซะเลยนี่ เดี๋ยวถ้ามันตัดไปไม่ได้ถ่ายช็อตลูกนี้ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ชมแล้วกันเนาะ ชิงพูดจบซะก่อนครับเผื่อมันตัด <laughs> แต่ถ้าแบตยังได้อยู่ก็เดี๋ยวดูครับยกรอบขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวดูว่าพอมีอะไรบ้างแต่วันนี้เราหมานแมงดากันแล้วทุกคน แม่ เดี๋ยวให้ไต แกะรอบแกะอะไรแป๊บหนึ่งครับนน นักท่องเที่ยวก็ยังรอลุ้นอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> เอา นี่แล้วก็ที่เราได้กันมาเมื่อกี้ลูกแรกครับ แมงดาล้วนเลย มาลุ้นกันครับ อุ้ยมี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  อุ้ย อุ้ยลูกนี้โดนครับโอ้ อุ้ยหลายป้าหลายป้า เนี่ย ว้าว อุ้ยไอ้เกย อุ้ย ได้เป็นมือครับนี่ปลาดุกใหญ่ๆเขามี แม่ลูกนี้เด็ดครับ โดนของใหญ่นี่แม่ มา ป๊าบเขาให้ครับ อุ้ย อุ้ยแมงดาก็ได้ อืมอุ้ย แม่ ไม่มีละหมดละ หมานซะแล้วครับนี่ อุ้ยแมงดาอันนี้เกาะกันครับแสดงว่าตัวหน้าเนี่ยตัวเมียตัวหลังตัวผู้ เราจะเอาเราก็เอาตัวเมียครับเพราะมันจะมีไข่นี่อู้ไข่แน่นเลยด้วย เนี่ยตัวนี้ตัวผู้ มันเกาะกันครับ แล้วก็ปลาดุกไซโลนี่ทุกคนนี่ ตัวนี้เป็นปลาอังเกยครับอือหือโคตรเด็ดเนี่ยปลาดุกใหญ่อีกตัวแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ปลาโกครับหรือว่าปลาขี้ตังอู้ใหญ่จริงๆ อุ้ยบังมือมิดเลยเนี่ย ว้า อย่างหมานครับผมคลิปนี้ ก็ตอนนี้เราเข้าบ้านกันแล้วนะครับมาสรุป ปลาที่ได้จากการกู้รอบทั้งหมดครับทุกคนนี่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเมนูยำแมงดาถ้วยให้ชมกันนะครับแต่ว่า แมงดาพอเอามาคัดแล้วเนี่ย ได้ไข่แน่นแค่ตัวเดียวครับ จากทั้งหมดน่าจะ สิบกว่าตัวเนาะ พอดีมันยังมีไข่อ่อนๆครับยังไม่ทันติดไข่เท่าไหร่แล้วก็มีตัวผู้อีกเพราะฉะนั้นแมงดาถ้วยตัวเดียวเนี่ยเห็นไหมไข่มัน ออกมาเนี่ยครับเราก็ยังไม่เอามันดีฝ่าเนาะเพราะแค่ตัวเดียวก็ไม่พอกินนะครับ ปล่อยเข้าไปก่อนเอา เสียดายครับผมเดี๋ยวงวดหน้ามีแล้วเดี๋ยวค่อยจัดให้เนาะงั้นก็มาที่ปลาเนี่ยครับ ได้กันไม่น้อยทุกคน ปลาเนี่ยเข้ามาอยู่ลูกเดียวนะ ปลาดุกก็ใหญ่ๆไงครับดุกน้ำเค็มเนี่ยดุกทะเล โอ้โหใหญ่จริงๆครับนี่ สองตัวนี้นี่ไซโลครับผมเนี่ย แม่ แล้วก็ที่ได้ใหญ่อีกอย่างหนึ่งโอ้ ปลาโกหรือปลาขี้ตังครับ ใหญ่จริง นี่แล้วก็มีนี่ตัวนี้เด็ดครับ ตกสนุกมากนี่ อังเกยหรือว่าทางนี้เขาเรียกว่าไอเกยนะครับ อ่ะก็กู้รอบสองลูกก็ยังพอได้กับข้าวนะครับผม เดี๋ยวจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้นำเสนอเมนูปลาโก้กับปลาอังเกยต้มส้มนะครับผม แม่ทำปลาให้แบบนี้แล้วนะ จากนั้นเรามาตั้งน้ำครับ นี่ น้ำเนี่ยแม่ใส่มะขามเปียกไป แล้วนะครับ ปรุงเปรี้ยวก่อนเลย จากนั้นเราจะ นำเครื่องลงครับ เครื่องต้มส้มของเราก็จะมีกะปิ ตำรวมกับหอมแดงครับ ได้แบบนี้เราก็จะเอามาละลาย น้ำนี่ อ่า จากนั้นก็ตั้งต่อทิ้งไว้ให้เดือดครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ ปลาอังเกยตัวสวยกับปลาโก้ตัวใหญ่เลยครับนี่ จากนั้นก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เดือดจนปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ โอ้ย เปิดฝามาหอมเครื่องกะปิฟุ้งเลยครับ มา แม่เริ่มใส่ ชูรสครับผม เครื่องปรุงมี สามอย่างนะสี่อย่างรวมมะขามเปียกครับ ต่อด้วยผงปรุงรส อืม อ่า ปิดท้ายคือการเหยาะน้ำปลาครับ กับข้าวฝีมือแม่นี่ถือว่า เป็นที่สุดของลูกๆทุกคนนะทุกคน ปลาต้มส้มนี่เป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดครับ ดูนะอืม แม่น่ากินสุดๆไปเลยครับผม ชิมรสเรียบร้อย ปิดแก๊สแล้วก็ใส่เครื่องหอมเป็นผักชีฝรั่งครับ อืมหอมจริงๆครับ หอมเครื่องต้มส้มอ่ะ อ่ะ ไหนคนดูนะแม่ ดูนะ ปลาอังเกยนี่ก็เด็ดปลาโก้ก็เด็ดครับผม แบบนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ต้มส้มปลาโก้ปลาอังเกย เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ ตักมาแบ่งไตด้วยนะครับ อ่ะปลา อังเกยกับปลาโก้ต้มส้มไตลอง ต้มร้อนๆครับ หืม
อืม เยี่ยม
กับกับข้าวสวยร้อนๆโคตรเด็ด ลองเนื้อหน่อยไตลองเนื้อหน่อย นี่ มาครับทุกคน ใช้ได้ไหม
เยี่ยม
เปรี้ยว เค็มมันเนาะ ก็คลิปนี้เราเหลือรอบกันสองลูกก็ยังพอหากับข้าวแล้วเนาะแต่เนาะแล้วก็เสียดายตัวแมงดาถ้วย ที่มันมีไข่แค่ตัวเดียวไม่งั้นเนี่ยจะจัดเมนูยำแมงดาให้ชมกันแล้วครับ ก็คลิปนี้ใครชอบการกู้ลอบดักลอบน้ำเค็มเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราเหมือนเดิมนะแต่เนาะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอลาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย